ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ผมก็พาเข้าป่าอีกแล้วเนาะ มาหาผึ้งเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มาคนเดียวครับผมเจ้าโดมไม่ได้มาด้วยเจ้าโดมติดเอขึ้นหน้ายางใหม่ครับผมเนาะ หน้ายางเจ้าโดมมันต่ำยกขึ้นหน้าใหม่จะได้ตัดง่ายๆกรีดง่ายๆครับผม ก็ เหมือนเดิมครับผมคนไหนเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องพรานหมีด้วยครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันว่าวันนี้จะเจอสักรังไหมครับไอป่าตรงนี้ก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกของปีนี้แหละครับผมเนาะ เดี๋ยวลองไปลุ้นดู ก็เนี่ยแหละครับผมจะพาเดินลงไปเนี่ยแหละครับผมตามหุบลงไปเนี่ยครับผมยังไม่เคยเข้ามาหาเลยครับผม เดี๋ยวลองลุ้นดูครับผมว่าจะเจอสักรังไหม ไปครับผม แวะเข้ามาดูต้นมะเดื่อต้นเก่าก็ไม่เกาะครับผม เนี่ยผมต้นขาวๆนี่ ปีกายผมมาตีอยู่ครับผมนี่ต้นนี้ปีก่อนนี่ ปีนี้ไม่มาครับ ไปครับผมเดี๋ยวเดินลงไปนี่แหละ ตามหุบไปเนี่ยแหละครับผม อากาศร้อนครับผมแถวบ้านผมฝนไม่ตกเลยครับผม ทางอื่นตกจนลูกเห็บหล่นลูกเห็บร่วงแถวบ้านผมแรงแรงขี่รถฝุ่นท่วมเลยครับผม อบอ้าวครับผม เป็นเดือนแล้วครับนี่แถวบ้านผมฝนไม่ตกนี่ ไปครับเดี๋ยวตัดภาพเป็นช่วงๆไปเนาะ ว่าแล้วครับผมได้กลิ่นหอมๆละกำป่าครับผม รอยกระถิกกินเกลือนเลยครับ นู่นครับผม เกลือนเลยครับผม กระถิกกระลอก หลายพวงอยู่ครับผมนู่น นู่น เดี๋ยวจะไปตำพริกสัก พวงเลยครับผม เอาแค่กระปุกเดียวพอครับผม นี่ปล่อยให้กระถิกมันกิน ไปครับผม เดินหาต่อหาผึ้งต่อ ครับเจอแล้วครับผมรังหนึ่งครับผม นู่นครับผมดำๆเลย นะครับผม ปลายนิ้วเลยครับ รังใหญ่เลยครับนะ ไม่สูงเท่าไหร่ครับนี่ อยู่กับต้นเขย่าครับผมเป็นต้นเขย่าไม้เนื้อแข็ง ร้อนครับผม สุดๆเลยอากาศโอ้ยอบอ้าว นู่นครับผมผึ้ง เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนครับผมเดี๋ยวทำครบก่อน ฟ้าก็ครึ้มอยู่ครับผมแต่ไม่ตก แดดเดือนห้า แดดเมืองไทย <laughs> ร้อนสุดๆ เดี๋ยวทำครบเดี๋ยวเจอกันข้างบนครับผม โน่นครับผม เดี๋ยวหาใบตองทำครบก่อนครับรอยช้างกินนะครับนี่ หลายวันแล้วครับนี่รอยมัน กินต้นเตาล้าง คนจับไอ้ลูกสุกๆมันจับคันนะครับเนี่ยแบบนี้แต่ช้างไม่เป็นไรช้างกินได้ ไปครับผมเดี๋ยวเจอกันด้านบนครับผมเดี๋ยวทำครบก่อนครับผม ไปครับผม ขึ้นกัน ไม่ได้เอาทอยมาครับผมเอาตะปูมาเนาะแบกไม่ไหวทอย ต้นเขย่าครับผมไม้เนื้อแข็ง งอแล้ว ไปผมเดี๋ยวไปเจอกันด้านบนครับผม หนุนครับผมพึ่ง หวังว่าคงจะไม่ดุเหมือนรัง เมื่อคลิปก่อนนะ ที่ไปซ้ำกับไอ้เจ้าโดมครับผมโอ้โหรังนั้นดุ อากาศมันร้อนครับผมนี่ก็อากาศร้อนเหมือนกันนี่จุดครบก่อนเลยครับผม ไอ้รังนั้นไม่กลัวควันเลยครับนะ โดนควันแล้วครับผม โดนควันไว้ก่อนแล้วครับดี รังใหญ่เลย แต่น้ำไม่รู้เป็นไงครับผม กิ่งที่มันเกาะกิ่งไม่โตครับผม ผึ้งแก่ชราหมดแล้วครับผม แก่จัดเลยครับผมนุ่นหัวน้ำปิดตาอยู่ครับผมนี่หยอดตามรังครับ อยู่นานแล้วครับนี่รังนี้ แก่ชราหมดแล้วผึ้ง ตัดครับผม ยังดียังเหลือน้ำครับผมนะปิดตาก้อนใหญ่อยู่ครับผม ได้น้ำตรง รังอีกหน่อยนึงครับนี่ ตัวอ่อนต้องตัดออกหมดแล้วครับนี่ เพราะว่าน้ำมันหยอดรังครับ กล้องในมุมนี้ผมไกลหน่อยครับผม น้ำทั้งนั้นเลยครับผมตามรัง นี่ครับผมน้ำทั้งนั้นเลย นี่ครับผมน้ำ หนักนะครับนี่ น้ำเต็มรูเลยครับผม นี่ตัวอ่อนครับผมต้องตัดออกครับ หาเครือมัดไว้ให้มันได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนครับผมอีกที ตัดหัวใหญ่มันครับ เกสรไม่มีเลยครับผม มีแต่น้ำล้วนๆ หลายโลอยู่ครับผม ผึ้งแก่ชราหมดแล้วแก่หมดแล้วครับผมนี่ ไปครับผมจะลงกัน ครับลงมาถึงด้านล่างแล้วครับผมผึ้งรังนี้นี่ผึ้งแก่หงำเหงือกเลยครับผมแก่จัดเลยครับผมอยู่มานานแล้วครับผมนี่ ดูน้ำครับผมน้ำสีสวยเลยครับผม มันมันเริ่มถอดหัวหัวใหญ่ครับผมเริ่มเริ่มถอดหัวบนแล้วครับผมเพราะว่า ฝนมันไม่ตกนานครับผม มันเลยไม่มีดอกไม้เนาะดอกไม้มันไม่ออกครับผมมันเลยดูดกินน้ำหวานมันเองแต่ไอไอไอตามรังก็ก็หยอดครับผม ประมาณสัก โอ้แปดเก้าขวดได้ครับผมนี่ น้ำก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมแต่รังมันน่าจะ สิบกิโลเลยนะ รังมันนะครับผมรังมันใหญ่มากเลยมันน่าจะน้ำน่าจะมีประมาณสักสิบกิโลเลยแต่ว่ามันดูดมันดูดครับผมมันถอดเนาะมันเริ่มถอดหัวใหญ่ครับผมถอดไปเยอะเลยแหละครับผม มันปิดตาก็จริงมันมันมีน้ำแต่ตรงที่ปิดตาแล้วครับผมแต่ไอไอตรงที่ว่าเป็นรูรูโพงๆอ่ะมันถอดหมดแล้วครับผมแต่มันมาได้กับกระลังเนี่ยแหละครับผมหลายโลอยู่ แปดเก้าขวดไม่ขาดหรอกครับนี่ น้ำก็โอเคอยู่ ก็ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมทางเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง หกครับผมเนาะ ไอ ดี ไลน์ก็ตามเบอร์นี้เลยครับผมอยากลิ้มรสน้ำหวาน ในป่าน้ำหวานตามป่าตามเขาแท้ๆจากเมืองระยองครับผมติดต่อมาได้เลยเนาะ ผมตีแต่ บนเขาครับผมผึ้งส่วนใหญ่นี่ผมตีแต่ บนพื้นที่ป่าเขาเลยครับผมแท้ๆเลยสารพัดเกสรสารพัดดอกไม้ครับผมเนาะ สรรพคุณมันผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างสรรพคุณของมันแต่ของแท้แน่นอนครับผมรับประกันเพราะผมตีเองกับมือเนาะไม่เชื่อผมจะเชื่อใครเนาะผมตีลงคลิปให้ให้ให้ดูให้เห็นเลยครับผมแล้วน้ำผึ้งของผมนี่จะจะตีตามฤดูกาลนะครับผมผมไม่ได้ตีมั่วนะแถวบ้านผมไม่ได้ตีหน้าฝนหน้าหนาวอะไรผมไม่ได้ตีนะครับผมเพราะผมจะตีเฉพาะหน้าแล้งหน้าแล้งมันจะเก็บรักษาได้นานนะครับผมอย่างที่ผมได้เคยพูดไว้แหละครับผม น้ำผึ้งหน้าแล้งมันดีที่สุดแล้วครับผมผึ้งแล้งหน้าแล้งผึ้งเต็มที่ครับผมผึ้งได้อายุเต็มที่หมายถึงว่าผึ้งได้อายุครับผมนั่นแหละครับผม ก็ พอเข้าเดือนหกนี่ก็เริ่มจะจะไม่มีน้ำน้ำน้ำผึ้งแล้วนะครับผมเนาะก็อย่างบอกไออย่างที่บอกท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผมเบอร์ที่ให้ไปเมื่อกี้กับ ไอ ดี ไลน์ก็อันเดียวกันนะครับผม ไปผมเดี๋ยวจะเดินหาลงไปนี่อีก ลืมบอกไปอย่างนึงถ้าเกิดขาประจำผมผมมารับเนี่ย สี่วันห้าวันเขาจะมารับทีนึงเขาจะโทรมาก่อนเงี้ยครับผม ก็ต้องรอนะครับผมนะถ้าเกิดว่าท่านใดลังเลอ่ะจะเอาดีเปล่าว่าเอาดีเปล่าว่าเดี๋ยวหมดหน้าผึ้งก็ไม่มีแล้วนะครับผมขาประจำผมมาเขาก็เอาไปหมดแล้วครับผม ถ้าเกิดโทรมาก่อนผมก็จะ เวลามีผมก็จะแบ่งไว้ให้ได้ เวลามันไม่มีก็คือไม่มีนะครับผมเนาะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไว้ผมตีแค่เฉพาะหน้าแล้งสี่เดือนเท่านั้นครับผมเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนหกนี่ก็กลางๆเดือนหกก็น่าจะวายแล้วน้ำผึ้งน่าจะไม่มีแล้วครับผมช่วงนี้ก็ยังเดือนห้านี่ฝนไม่ตกก็ยังยังเริ่มถอดแล้วครับนี่ไอ้รังเนี้ย เนี่ยอย่างที่เห็นตามคลิปแล้วครับผม รังอย่างใหญ่หน้ามีน้ำหวานสักสิบเจ็ดสิบแปดโล แต่เหลืออยู่ประมาณสัก ได้อยู่ประมาณสัก สิบสองสิบสองโล สิบเอ็ดสิบสองโลครับผมแปดเก้าขวดสบายๆเลยครับผม ไปผมจะเดินหาไปเนี่ยหามันสุดของผมมีไม่มีเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับผมไปครับ ร้อนมากเลยครับอากาศสุดยอดเลยวันนี้ ต้นสำรองต้นนี้ก็เคยเกาะครับผมแต่ปีนี้ก็ไม่มาเหมือนกัน เนี่ยครับผม ต้นสูงต้นใหญ่นี่ ปีก่อนเกาะสองรังเลยครับในต้นนี้ ปีนี้ไม่มี นี่ครับลูกมัน สำรอง ครับ เดินเข้ามาเจออีกหลังนึงครับผม นะครับผมเห็นแต่ตูดรังดำๆครับผม ปลายนิ้วเลยครับ ดำๆนะครับผม หัวน้ำอุ้มๆเลยครับ แต่ปัญหามันรกครับผม รกมากครับผม มาคนเดียวด้วยวันนี้ สองคนกับเจ้าโดมนี่ ตีแล้วครับนี่ เนี่ยครับผมอยู่ต้นนี้แหละ ด้านข้างมองไม่เห็นเลยครับผม ต้นทองหลาง ดูว่าหมูน้ำไม่รู้กล้องจะมองเห็นหรือเปล่า หมูน้ำใหญ่เลยครับเนี่ย เห็นแต่ตูดลังครับผม นี่ต้นนี้แหละครับผมนี่ เนี่ยครับ ไม่ไหวครับผมคนเดียว ปล่อยครับรังนี้ หมูน้ำใหญ่แต่ไม่ไหวครับผมหมดแรง <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวเดิน ดูไปข้างหน้าเรื่อยๆครับผม รังนี้ปล่อยครับผม เดี๋ยวมีโอกาสวันหน้าเดี๋ยวค่อยขึ้นมาเอาใหม่ครับผม ครับผม เจอแค่สองรังนะครับผมผึ้งวันนี้ ว่าจะบืนตีเอาไอ้รังที่สองถ้าเกิดตีเอาเนี่ยสงสัยจะแบกไม่ไหวแล้วครับผมนี่แค่รังเดียวนี่ โอ้รังเดียวนี่ก็โอ้ยเอาเรื่องอยู่ครับผมเพราะว่าผมเดินดูครับผมที่ผมเดินเนาะมันเป็นพื้นที่บนเขาเงี้ยครับผม เนี่ยอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะเดินยากครับผมเนาะ ทั้งมันเจ็บบ่าครับผมเอาอันนี้ตะพายใส่กระเป๋าก็ใส่ไม่ได้ครับผม กระเป๋าผมมันก็ทั้งน้ำกินทั้งอะไรเต็มหมดแล้วครับผมเนาะ ใส่กระเป๋าก็ใส่ยาก ก็เลยตะพายเจ็บบ่าครับผมเดินเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาถ้าเกิดบืนตีเอาไอ้รังที่สองเมื่อกี้ครับผมแต่มันรกหน่อยครับผมเดี๋ยวเอาไว้รอเจ้าโดมเนาะ งวดงวดหน้ามาต้องเอารถขึ้นฝั่งนู้นครับผมเดินแล้วเดินมาตีใกล้กว่า นี่ผมเดินขึ้นจากทางนี้ไปอ้อมอ้อมไปงี้มันค่อนข้างที่จะเดินยากครับผมเนาะ ก็มีผลงานหนึ่งรังครับผมวันนี้ ก็น้ำก็ดีอยู่ประมาณสัก แปดเก้าขวดไม่ถึงสิบขวดหรอกครับนี่ น้ำผึ้งแก่แล้วครับนี่ไอ ขนาดยังไม่ถึงยังไม่หมดเดือนห้าผึ้งเริ่มเริ่มถอดแล้วครับผมแถวบ้านผมเนาะเพราะว่าฝนมันไม่ตกครับผม มันดอกไม้มันก็เหลือน้อยลงเงี้ยถ้าเกิดว่ามันตกมาสักหนนึงอย่างเงี้ยครับผมดอกไม้มันก็ออกอีกมันก็มีน้ำอีกแล้วครับผมตีได้จนถึงเดือนหกแต่ปีนี้จะถึงหรือเปล่า <laughs> ฝนยังไม่มาแล้วดูแดดดีดูสภาพแดด มองเห็นแสงแล้วโอ้โหหน้ามืดวิ่งเลยครับผมมองเห็นแสงแดดแล้ววิ่งเลย ร้อนจริงครับผมแถวบ้านผมฝนไม่ตกเลยครับผมแถว ที่อื่นผมเห็นแต่ในข่าวลูกคงลูกเห็บตกแถวบ้านผมฝุ่นกุ๊บ <laughs> ขี่รถนี่ฝุ่นท่วมเลยครับผม ก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะท่านใดสนใจน้ำผึ้งก็เบอร์ที่ให้ไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วครับผมเนาะ ไอ ดี ไลน์ก็ตามเบอร์นั้นเลยเนาะ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ครับสวัสดีครับผม